ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ก็เป็นวันบริการสุดท้ายนะคะก็จะขออนุญาตมาสอบถาม ความรู้สึกของผู้รับบริการที่มาร่วมในการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกแล้วก็มะเร็งเต้านมภายใต้โครงการของมูลนิธิกาญจนบารมีนะคะว่าการตรวจเป็นยังไงบ้างนะคะ
เป็นโอกาสดีนะคะของพี่น้องชาวพนมไพรนะคะ ที่ได้รับโอกาสจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้ามามอบกิจกรรมดีๆ ให้กับชาวอำเภอพนมไพรโดยเฉพาะสุภาพสตรีนะคะ ทางเราก็ตื่นเต้นนะคะ <laughs> ตอนแรก ก็เกรงก็กลัวว่าจะเจออะไรแต่ผลการตรวจก็ไม่พบอะไร แต่ยังเหลือขั้นตอนสุดท้ายอีกอันนึงนะคะ เราก็อยากจะตรวจมะเร็งปากมดลูกนะคะ เพื่อความปลอดภัย จะได้อยู่นานๆนะคะ
รู้สึกยินดีแล้วก็ดีใจแล้วก็ความรู้สึกตื่นเต้นด้วยนะคะ ที่มารับบริการ เมื่อวานก็ตรวจมะเร็งเต้านมก็ปลอดภัยดีรู้สึกว่าโล่ง วันนี้ก็เลยมาตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกนะคะ ก็ตื่นเต้นเหมือนเดิมนะคะ แต่ทราบผลว่าปลอดภัยก็ โล่งเลยค่ะ ยินดีมากแล้วก็ขอบคุณนะคะ ทุก หน่วยงานเจ้าหน้าที่ที่มาร่วมนะคะ เราขอบคุณตรงนี้ด้วยนะคะ
ก็ขอบคุณนะคะมูลนิธิกาญจนบารมีนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ประชาชนให้ความสนใจพวกเราที่ทำงานปฏิบัติหน้าที่เป็นข้าราชการครูอยู่ตรงนี้ ก็อยากร่วมด้วยนะคะ เพื่อคัดกรองมะเร็งเต้านม แล้วก็มะเร็งนรีเวชตามโครงการนี้แหละค่ะ ว่าตัวเองอยู่กลุ่มเสี่ยงไหมนะคะ ก็ถือว่าผ่านมะเร็งเต้านมมาเรียบร้อยปลอดภัยดีค่ะ รอขั้นตอนต่อไปค่ะลุ้นอยู่ค่ะ
อยากให้เป็นกิจกรรมต่อเนื่องนะคะ
ก็เป็นในส่วนของความคิดเห็นแล้วก็ความรู้สึกในส่วนของบุคลากรที่เป็นข้าราชการที่การทำงานประจำในส่วนของการเข้าถึงการตรวจคัดกรอง ซึ่งเข้าถึงได้ยาก โครงการดีๆ แล้วก็เป็นโอกาสที่เกิดขึ้นจากใต้ร่มพระบารมีของในหลวงนะคะ ก็เป็นโอกาสที่ให้บุคลากรแล้วก็ข้าราชการได้มีโอกาสในการเข้าถึงโครงการค่ะ สอบถามบรรยากาศของการหลังเข้ารับการตรวจที่หน่วยรถนี้แล้วค่ะ
ค่ะ เครื่องมืออุปกรณ์ดีมากค่ะสำหรับผู้หญิงที่ยังไม่เคยตรวจอยากให้เข้ามาโครงการนี้เยอะๆค่ะ เพราะว่า เราจะได้รู้ว่า ในมดลูกเราเป็นอะไรบ้าง แล้วทีนี้พอดีตัวเองก็พบสิ่งผิดปกติค่ะ ได้คุณหมออาจารย์หมอวัชระตรวจค่ะ ดีมากเลยค่ะ สุดยอดมาก บรรยากาศข้างในก็ดีค่ะ เครื่องไม้เครื่องมือดีค่ะ
ขึ้นรถเป็นจั่งใดบรรยากาศทั้งรถตรวจ
มันก็ ก็ดีค่ะ <chuckles> เพิ่นก็เว้าดีแบบว่าบอกดีบ่ร้ายบ่หยังแหมจ้ะเพิ่นก็บ่
รถตรวจทันสมัยบ่เครื่องมือเป็นจั่งใด
ค่ะ
เราเคยตรวจมาก่อนบ่คะ
เออ บ่เคยตรวจจักเที่ยค่ะ
ถือว่าเป็นโอกาส
ค่ะก็เลยค่ะ
ในการตรวจ มีผู้ใดในบ้านป่วยเป็นหยังบ่กรรมพันธุ์บ่ที่มาอยากตรวจหรือตรวจประเมินคัดกรองซื่อๆที่เราอยากมาตรวจ
ในญาติพี่น้องเห็นบ่ค่ะบ่มีค่ะมีแต่แม่เคยเป็นมะเร็งปากมดลูก
ค่ะ อ๋อแล้วก็
อันนี้มันเจ็บหน้าอกก็เลยมาตรวจเบิ่งแหมจ้ะ
ได้ตรวจแล้ว
ค่ะ
ค่ะได้เข้าเครื่องแมมโมแกรม
ค่ะได้เข้าเอกซเรย์แล้วก็ไปอุลตราซาวด์
ค่ะ
สองอย่าง ค่ะ
เป็นจั่งใดทั้งหมดแล้วภาพรวมของความรู้สึกเราที่ได้มาตรวจในปีนี้ที่เพิ่นเคลื่อนมาตรวจลงอยู่ในพื้นที่พนมไพรเป็นจั่งใด
ค่ะก็ ค่ะก็ดีค่ะก็ดีแบบว่าเราบ่เคยก็ได้ตรวจได้รู้ว่ามันก่อนว่าเราเป็นรึบ่เป็นจั่งซี้แหมจ้ะก็ดีค่ะ
ก็รู้สึกดีค่ะ และก็ขอขอบคุณทางโครงการ เป็นโครงการที่ดีมากเลยค่ะสำหรับคนที่แบบว่าไม่มีโอกาสที่จะมาตรวจแบบนี้ โครงการแบบนี้หาแบบหายากค่ะ
มีความรู้สึกยังไงเมื่อทราบว่าเป็นโครงการของในหลวงของเรา
ดีใจค่ะ ดีใจและภูมิใจค่ะ ที่มองเห็น ไอ ในด้านของสตรีค่ะ เพราะว่า เป็นสตรีเนี่ยรู้สึกว่ามีความแบบลำบากมากค่ะ กว่าจะคลอดลูกให้ลูกกินนมใช่ไหมคะ แล้วก็ ภูมิใจค่ะ ไม่มีอะไรมากมายภูมิใจในสิ่งที่ในหลวงมอบให้กับประชาชนค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะในส่วนนี้ก็เป็นบรรยากาศปิดท้ายนะคะในโครงการของมูลนิธิกาญจนบารมีนะคะที่ได้เคลื่อนมาตรวจที่พื้นที่ของอำเภอพนมไพรทั้งหมด5วันด้วยกันก็คือเริ่มตั้งแต่วันที่ 28 กรกฎาคมถึงวันนี้นะคะวันที่ 1 สิงหาคมได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนสตรีในพื้นที่และก็ใกล้เคียงมาเข้าร่วมรับบริการนะคะก็ได้รับโอกาสที่ดีสำหรับพื้นที่ของพนมไพรนะคะแล้วก็ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วก็เชิญชวนนะคะสตรีในแต่ละพื้นที่รับฟังข่าวสารในอำเภอถัดไปว่ามีหน่วยตรวจเคลื่อนที่ไปที่ไหนคะก็เป็นโอกาสพิเศษที่ท่านจะได้เข้าถึงบริการที่พิเศษนี้ค่ะ